สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงรีวิวตัวละครกันอีกแล้ว โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครสุดฮิตที่ครองใจหนุ่มๆมาแล้วอย่าง RaidenShogun หรือเจ๊เอ๋กันนั่นเอง พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่คงจะรู้จักตัวละครนี้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยพี่แกเนี่ยไปถึงเทพอาคอน ซึ่งใน gameplay เนี่ยก็เทพไม่แพ้กันเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ความเก่งของเจ๊แกแล้วก็ คงต้องขอเริ่มที่ความสามารถของตัวละครนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ ผมขอบอกไว้นิดนึงก่อนนะครับว่า RaidenShogun ของผมนั้นเนี่ยเป็น C0 แล้วก็ไม่ได้มีอาวุธประจำตัวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็คงจะดูอันนี้เป็นวิทยาทานได้อยู่ แต่ใครที่กะว่าจะเปิดทั้ง C แล้วก็เปิดทั้งอาวุธเนี่ยก็มาฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ ก็มาฟังรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า RaidenShogun นั้นเก่งยังไงนะครับ แล้วก็อยากจะเปิดก็เปิด ไม่ได้อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับอ่ะไปกันต่อ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนเลยนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ในส่วนของค่าสถานะ skill เนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ถือว่าหวือหวาอะไร เป็นแค่การโจมตีทั่วๆไปไม่ได้มี damage อะไรมากมายนะครับ มาถึง skill ธาตุกันแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นได้ว่าโอ้ข้อความมันเยอะเหลือเกินพี่ผมจะรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาเป็นว่าข้อความตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ เพราะผมบอกแล้วว่านี่คือการรีวิวไม่ได้ไกด์อะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเปอร์เซ็นต์หรือเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเจาะลึกเนี่ย ผมจะขอไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือขี้เกียจ กับสองคือมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อ่ะเรามาดูที่ค่าสถานะ skill กันต่อเลยดีกว่านะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าความเสียหาย skill เนี่ยเอ้ยมันก็ดูรุนแรงนี่พี่ 211% ใช่ครับมันแรงครับ แต่คุณต้องมอบมงก่อนนะ ถ้าไม่มอบมงมันก็ไม่แรงนะครับ แล้วก็ความเสียหายการช่วยโจมตีเนี่ย 75.6% อ้าวพี่แล้วมันต่างกับค่าเสียหาย skill ยังไงนะครับ คือเวลาเราปาด skill E ไปเนี่ยนะครับ มันจะมี damage จากตอนที่เราร่าย skill ธาตุไปก่อน 1 ทีคือ 211% แต่ว่าตอนที่เราโจมตีปกตินะครับ มันจะช่วยโจมตีเราเนี่ย 75.6% ซึ่งก็ถือว่าเป็น damage เล็กๆน้อยๆ ซึ่งถามว่ามันแรงไหม ก็มันก็แรงพอสมควรอะแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันอยู่ได้ทั้งหมด 25 วินาที ซึ่งมันอยู่นานมากๆนะครับ แล้วก็มันมีส่วนช่วยทำให้ท่าไม้ตายของ Raiden เนี่ย มันแรงขึ้น 0.30% ต่อพลังงานธาตุที่ใช้ ซึ่งในตรงเนี้ยไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย มันเราไม่ได้หวังผลอะไรจากมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคิดไว้แค่ว่าเรากด skill E มาเพื่อช่วยปั่นพลังงานธาตุไว้ก็แล้วกันนะครับ ต่อมาครับ skill ท่าไม้ตายครับ Secret Art Muso Shinsetsu นะครับซึ่งเป็น skill ท่าไม้ตายที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนของชายแท้ทั้งหลายนะครับคือผมอยากจะบอกว่า skill นี้เนี่ย เป็น skill ที่สำคัญที่สุดของ RaidenShogun แล้ว นะครับอ่ะ กลับมาดูที่ข้อมูลพรสวรรค์นะครับทุกคนก็คงจะบ่นมาด้วยว่าพี่มันเยอะไปป่ะเนี่ยโอ้โหกี่บรรทัดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาอ่านกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะอ่านอันนี้เนี่ยเราไปที่ค่าสถานะ skill กันก่อนนะครับแล้วเราค่อยกลับมาดูข้อมูลพรสวรรค์เนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องงงนะครับอ่ะเรามาดูที่ค่าสถานะ skill นะครับพี่เปอร์เซ็นต์มันก็ยังเยอะอยู่ดีๆตัวเลขเลยเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องห่วงนะครับไอ้ที่มันมีทั้งหมด16ช่อง16บรรทัดตรงเนี้ย ทุกคนดูแค่5บรรทัดก็เพียงพอแล้ว นะครับ เรามาดูที่บรรทัดแรกเลยคือความเสียหายพื้นฐานของมุโซโนฮิโททาชิเอางงคืออะไรวะ นะครับไอ มูซูบดาบดาช่างมันเลยแล้วกันนะครับมันคือการปาด skill ท่าไม้ตายนะครับคือตอนเรากด Q ใช้ท่าไม้ตาย นะครับมันจะมีการปาดลูกตาใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือ damage 721% นะครับไอที่มันปาดเป็นแสนเป็นล้านอะไรของที่เขาทำกันเยอะๆมันคือ 721% ตรงนี้ นะครับ แล้วเรามาดูบรรทัดที่2ครับ Bonus Resolve 7% ต่อชั้น 1.31% ของพลังโจมตี บรรทัดที่3ก็จำนวนชั้น Resolve ที่ได้รับ 0.20 ต่อพลังงานธาตุ1หน่วยที่ใช้งง อะไรคือ Resolve อะไรคือจำนวนชั้น Resolve ทุกคนไม่ต้องห่วงเราย้อนกลับไปดูที่ข้อมูลพรสวรรค์ครับทุกคนครับ และทุกคนเลื่อนมาตรงนี้นะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยจะเจอคำว่า Resolve อยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งอ้าว แล้วโอเคเรารู้แล้ว Resolve คืออะไรแต่ทุกคนก็จะงงว่าเดี๋ยวนะพี่แล้วไอ้จักระดีไซเดราทาหรือ DC เดราทาหรืออะไรก็ไม่รู้แหละผมเรียกว่าวงแหวนจักระแล้วกันนะครับ ทุกคนก็จะงงว่ามันคืออะไรวะ นะครับ โอเคไอ้จักระเนี่ย มันคือตัวนี้ครับผมเราย้อนกลับไปที่ skill ธาตุนะทุกคนนะและเรากลับมาดูที่ เจ้า ตัวนี้ Eye of Stormy Judgment นะครับมันคืออะไร นะครับ อ่ะเรา มาดูที่ภาพตัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นมาให้ดูแล้วแหละทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ไอ Eye of Stormy Judgment หรือไอลูกตาเนี่ยนะครับตอนเราไล่ skill E จำได้ไหมครับพอเราไล่ skill E ปุ๊บมันจะมีลูกตาโผล่มาใช่ไหม แล้ว มันก็จะช่วยโจมตีเราถูกปะแต่สมมติว่าเรามีตัว damage นอกสนามที่ไม่ใช่ Raiden เนี่ยทำ damage นะครับทำ damage นะทุกคนดูนะนี่เห็นไหม Raiden ตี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 เสร็จปุ๊บ เรา เอาซิงชิวมาปาด กด skill ulti มีเบนเน็ต ulti เซียงเหลง ulti ทุกคนสังเกตไหมครับว่ามีวงแหวนขึ้นนั่นแหละครับไอ้วงแหวนนั้นนะมันคือจักระเขาเรียกว่าจักระ ไอดีไซเดโปรโตบาอะไรนั่นน่ะก็นั่นแหละคือจักระนะครับส่วน ถามว่า ไอ้ stack 60เนี่ยมันคืออะไรวะ งงไหม ตอนแรกผมก็งงนะครับแต่พอผมทำไปทำมาอ๋อไม่งงแล้วนะครับทุกคนเห็นจุดๆไหมครับเวลาเราสมมติว่าเราไม่ได้เล่น Raiden เนี่ยแล้วเรามาดูเนี่ยเวลาเราทำ damage ท่าไม้ตายไปเนี่ยมันจะ ขึ้นจุดมา6จุดนะครับคือถ้าเก็บ stack ครบมันคือ6จุดซึ่งมันก็คือ60ชั้นนั่นแหละมันคือจำนวน resolve ครับไอจุดม่วงๆตรงเนี้ยมันคือ resolve เว้ยคุณ สมมุตินะเนี่ยผมกด ulti เบนเน็ตไปปุ๊บ เห็นปะว่ามันเพิ่มจำนวน resolve ขึ้นอีกกี่ชั้นกี่ชั้นผมไม่รู้นะครับผมไม่นับนะครับผมรู้แค่ว่านับแค่ไอถ้ามันครบ6จุดเนี่ย นะครับการเก็บจักระของ Raiden นะครับจะทำให้ damage ของดาบถ้าไม่ตาย Raiden เนี่ยมันแรงขึ้นไปอีกนะครับถ้าทุกคนเก็บ stack ไม่ครบ Raiden มันไม่ได้แรงนะครับ เข้าใจนะแต่มันไม่ได้เป็นข้อเสียขนาดนั้นมันก็เป็นข้อเสียแหละแต่ว่าอ่ะทุกคนใจเย็นๆก่อนเพราะเรากำลังพูดถึง Raiden C0 เราไม่ได้พูดถึง Raiden C2 เลยมีอาวุธประจำตัวเพราะฉะนั้นไอ ulti ตรงเนี้ยเราไม่ได้สนใจ damage ขนาดนั้นอยู่แล้วฟังนะครับเราไม่ได้สนใจ damage ของท่าน Raiden เลยนะครับเราสนใจอะไรครับ เราสนใจการปั่นพลังงานธาตุครับทุกคนมาดูที่การฟื้นฟูพลังงานของมุโซอิชินครับมุโซอิชินคืออะไรมันคือดาบครับง่ายๆจบนะครับคือเวลาเราฟันไปเนี่ย ในเวลา7วินาทีของมุโซอิชินเนี่ยเราจะสามารถปั่นพลังงานธาตุให้เพื่อนแบบเบิ่มๆคือลือได้ในภายใน7วินาทียิ่งเราอัพ skill ท่าไม้ตายเยอะเท่าไหร่การฟื้นฟูพลังงานธาตุของมุโซอิชินก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นยิ่งเราฟันเยอะฟันรัวๆเพื่อนที่อยู่นอกสนามก็เก็บ ulti ได้เร็วขึ้นรวมถึง RaidenShogun ที่มีพลังงานธาตุถึง 90% ไม่ใช่ 90% ขอโทษไปถึงมีพลังงานธาตุทั้งหมด90หน่วยเนี่ย ก็สามารถเก็บพลังงานธาตุได้เร็วขึ้นแล้วก็กลับมาวน rotation ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ rotation ถ้าไม่ตายไม่มีวันจบ นะครับ คุณเข้าใจใช่ปะ เข้าใจแล้วใช่ไหม อ่ะและนี่คือทั้งหมดของท่าไม้ตายของ RaidenShogun นะครับหวังว่าทุกคนจะไม่งงถ้าผมพูดเร็วไปผมขอโทษ นะครับก็สามารถไปปรับให้คลิปมันช้าลงได้ถ้าผมพูดเร็วไปนะครับโอเคเนาะ ถ้าสงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้หรือถ้าใครรู้เยอะกว่าผมหรือใครที่รู้ว่า เนี่ยที่พี่พูดมามันใช่แต่อยากเจาะลึกกว่านี้คอมเมนต์ด้านล่างได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคเนาะไป อ่ะแล้วเราก็มาดูที่ พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างนะครับพรสวรรค์ติดตัวเนี่ย Wishes Unnumbered นะครับก็คือ เมื่อตัวละครในทีมเนี่ยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้รับอนูธาตุหรือลูกแก้วธาตุเนี่ยจักระเนี่ยจะได้รับ resolve 2ชั้นนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด1ครั้งในทุก3วินาทีก็คือตอนที่ ตัวละครนอกสนามของเราเนี่ยกด skill ธาตุนะครับทำปั่นพลังงานธาตุมาเก็บอนุธาตุมาเนี่ย Resolve เนี่ยมันจะเก็บให้เราเพิ่มด้วยอีก 2 ชั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เก็บ stack จักระได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับส่วน Enlightened One เนี่ยคือทุก 1% ที่เกินจาก 100% ของประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานจะทำให้ Raiden Shogun เนี่ย ฟื้นฟูพลังงานธาตุที่สถานะบุโซอิชิน เพิ่มขึ้น 0.6% และโบนัสความเสียไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 0.4% ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ ทีนี้มันจะส่งผลกับการปั้น artifact และปั้น stat ของทุกคนแล้วนะ ส่วนอันนี้ครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลยคือจ่ายตังค์น้อยลงนะครับต่อราคา 50% จากการเลื่อนขั้นประเภทดาบและหอก ดีมากๆเลยนะอันนี้อันนี้ดีสุดแล้วจริงๆอ่ะ โอเค เรามาต่อกันที่ artifact กันเลยเนาะ artifact ของเจเอหรือ Raiden Shogun เนี่ยแน่นอนครับว่าก็ต้องเป็นเซตสี emblem อยู่แล้วเซตที่เป็นนิรันดร์กับทุกๆคนนะครับคือฟาร์มตั้งแต่เวอร์ชั่นไหนๆเนี่ย มันก็ยังไม่เคยตรงสเปคให้กับเจ Raiden สักทีหนึ่งหรือแม้แต่ตัวละครอื่นที่ใช้เซต emblem เนี่ย เซตนี้เป็นเซตที่หายากที่สุดแล้วนะครับเป็นเซตที่คุ้มค่าที่สุดแล้วก็เป็นเซตที่หายากที่สุดด้วย นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเราจะมาพูดถึง artifact ที่ Raiden ต้องการใช้กันเนาะ เรามาพูดถึง artifact ที่ Raiden เนี่ยต้องใช้นะครับหมายถึง stat อะคือ Raiden เนี่ยต้องใช้อัตราคีแรงคี ฟื้นฟูโจมตี ชำนาญธาตุใช้ไหมก็อาจจะใช้ได้นิดหน่อย อะไรเงี้ย คือ RaidenShogun เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ stat basic พื้นฐานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆนะครับคือคุณแค่ได้อัตราคีแรงคีเนี่ย ก็เรียกได้ว่า ที่หดตดหายแล้วนะคุณต้องเอาฟื้นฟูพลังงานอีก ซึ่ง stat หลักๆของไอ artifact เนี้ยมันคือฟื้นฟูพลังงานเว้ยซึ่งการที่จะได้ฟื้นฟูพลังงานในเซต emblem เนี่ยมันยาก นะครับและยิ่งคุณต้องเอาโจมตีมาด้วยเนี่ยโจมตีมันยิ่งออกยากอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ RaidenShogun เนี่ยมันต้องการอัตราคีแรงคีโจมตีฟื้นฟูเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับทุกคนต้องขยันฟาร์มให้เจ๊แกนิดนึงเพราะเจ๊แกใช้ได้หมดเลย แล้วเจ๊แกเนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้องการฟื้นฟูพลังงานมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะต้องเน้นไปที่ฟื้นฟูพลังงานเนาะแต่พอเราพูดถึง C0 เนี่ยทุกคนก็ อัตราคีแรงคีเนี่ยก็ขอให้ทำให้มันอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วกันเนาะอยู่ประมาณสักแบบ60อัตราคี60ความแรงคี120อะไรประมาณนี้ส่วนฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ก็นั่นแหละครับ 230% up ไปเลยนะครับเรามาต่อกันที่ส่วนของอาวุธกันดีกว่านะครับทุกคนอาจจะบอกว่าพี่อาวุธบ้าอะไรเนี่ยไม่แฟชั่นเลย ผมก็ขัดใจอยู่ว่ามันไม่แฟชั่นนะครับแต่ว่าเพื่อเน้นประสิทธิภาพและการผ่าน Abyss เนี่ย อาวุธพวกตระกูลฟื้นฟูพลังงานทั้งหลายแหล่เนี่ย มันค่อนข้างโอเค มันโอเค นะครับแล้วมันก็ทำให้ผ่าน Abyss ได้ด้วย เรามาพูดอาวุธถึงอาวุธอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คืออาวุธ Favonius ครับ เดี๋ยวนะพี่ ช่องอื่นเขาก็บอกว่าหอกปลา มันดีสุดไม่ใช่หรอ คือผมอยากจะบอกตรงนี้ก่อน นะครับ อย่างที่บอกไป Raiden ใครที่อยากเล่น Raiden ให้ damage แรงที่สุด แต่ว่าไม่มีหอกประจำตัวเนี่ย มันใช้หอก The Cash ได้ นะครับ อันนั้นคือในส่วนของ showcase Raiden คนเดียว นะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นหลาย ๆ ทีมมาเนี่ย ถึงแม้ว่าทุกคนจะสังเกตว่าไอ้ฟาโวเนียสเนี่ยมันฟื้นฟูพลังงานธาตุแค่ 30% แต่ไอ้ The Cat เนี่ยมันฟื้นตั้ง 45 เลยนะพี่ มันก็น่าจะฟื้นฟูดีกว่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ดีกว่ากันเลยนะครับ จากที่เล่นมานะฟาโวเนียสดีกว่าทุกประการนะครับ ในการเล่นผ่าน Abyss และเล่นเป็นทีมนะครับ เพราะอะไร นะ คุณเนี่ย เอาหอก The Cat อะ ไปให้ตัวละครอย่างเซียงหลิงอะ แล้วคุณเอา Raiden อะใส่ฟาโว damage โดยรวมในทีม มันผ่าน Abyss เร็วกว่า และ damage โดยรวมมันแรงกว่านะครับ เดี๋ยวผมมี showcase ให้ในคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ใน showcase RaidenShogun ทีม National ในเวอร์ชัน patch 3.3 เนี่ยนะครับ ทุกคนก็ไปดูได้นะว่า damage มันค่อนข้างแรงแล้วมันก็ผ่าน Abyss ได้จริง ๆ นะครับ โอเค เรามาต่อกันที่หอกนะครับ หอกนี่คุยยาวมาก นะครับ ทำไมถึงใช้หอกฟาโว คือหอกฟาโวเนี่ยทุกคนรู้ครับว่าอาวุธฟาโวมันเป็นตระกูลอาวุธที่ดีมากๆตระกูลหนึ่งเลย คือมันปั่นพลังงานธาตุดี แล้วก็ถ้าติดคิมันปั่นพลังงานธาตุมหาศาลมากๆนะครับ อ่ะถ้าคุณมีขัด5ด้วยนะ RaidenShogun เนี่ยฟาโวเนียสค่อนข้างโอเคกว่า เวลาเรากด ulti เนี่ยเราฟัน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 ไปเนี่ยมันมีโอกาสติดคีครับ ซึ่งมันมีโอกาสติดคีแล้วมันสามารถปั่นพลังงานธาตุให้เพื่อนที่อยู่ในทีมได้ นะครับ ซึ่งไออันปั่นพลังงานธาตุตรงเนี้ยมันส่งผลทำให้ทีมเนี่ยมันมี damage เด้ง damage ได้เร็วขึ้นนะครับ สมมติคุณ rotation ไม่ทันเนี่ย แตกนะครับ The Cat ผมใช้ rotation ไม่ทันนะครับ ถึงแม้ว่า damage Raiden จะขึ้นแสน up แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะผ่าน Abyss และ damage ในทีมค่อนข้าง ไม่พอใจกับผมมากเท่าไหร่ คือเดี๋ยวนี้มันอยู่ในยุคสมัยที่เราไม่ได้ต้องการตัวเลขที่เป็นตัวใหญ่แล้ว นะครับ เราต้องการตัวเลขที่ ค่อนข้างหวังผล มี damage ที่ค่อนข้างถี่ นะครับ เราไม่ได้อยากได้ damage เป็นแสน แล้วขึ้นครั้งเดียว เราต้องการ damage ที่แบบสัก5-6 หมื่น แต่ว่าถี่มากๆ คือ5-6 หมื่น5-6 หมื่น5-6 หมื่น แต่เราจะไม่มาหวังผลแบบตีขึ้นแบบ200,000อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องรออีก18 วิ เพื่อที่จะให้ตีได้แบบแสน up อีกทีนึง เราคงไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เรายอมที่จะเสีย damage น้อยลง แต่ว่าตีถี่ขึ้นเร็วขึ้น damage ในทีมโดยรวมแล้วมันดีกว่าเนี่ย อันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากกว่านะ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้แนะนำ The Cat ถามว่าอาวุธอื่นเนี่ย ใช้ได้เหมือนกันไหม สมมุติว่าคุณจะใช้เจ้า Prototype ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ถามว่า ไอเอฟเฟกต์ ของมันเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนัก แต่อย่างที่บอกไป Raiden เน้นฟื้นฟูพลังงานก็ได้ ก็ถ้าเน้นฟื้นฟูพลังงานเนี่ยก็โอเคหมดแล้วนะครับ หรือสมมติว่าคุณไม่ได้มีหอก Raiden แล้วคุณใช้ Skyward ได้ไหมมันก็ได้อะแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมล่ะ มันก็มีประโยชน์แหละ แต่ถามว่าไอ้เจ้า Skyward Spine กับไอ้เจ้าฟาโวเนียสเนี่ยอะไรมันแรงกว่านะครับฟาโวแรงกว่านะ ผมทดสอบไปแล้วนะครับว่าฟาโวแรงกว่านะใน build ของผมนะใน build ของคนอื่นไม่รู้นะ แต่ของผมอะมันแรงกว่าอ่ะโอเค แต่ถ้าทุกคนเนี่ย balance stat ได้ดีแล้วเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยให้เน้นไปที่ฟื้นฟูพลังงานธาตุก่อน ถ้าพลังงานธาตุเกิน 230 เมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยไปเน้นที่stat อื่นได้ครับ อย่างอัตราคีแรงคีแล้วก็โจมตีนะครับ ย้ำนะครับว่า Raiden C0 เน้นการฟื้นฟูพลังงานธาตุเป็นส่วนใหญ่เนาะ อ่ะโอเคก็จบกันไปสำหรับ เจ๊ RaidenShogun หรือเจเอของเรานะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าคลิปนี้เป็นการรีวิว ตัวที่ผมนั้นเคยเล่นมาเฉยๆนะครับ ผมก็ผ่านประสบการณ์โชกโชนกับเจ๊ RaidenShogun มาเยอะ พอสมควรผมเลยกล้าพูดนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะมาเสนอข้อคิดเห็นนะครับ หรือว่าอยากจะมาแบบแนะนำบิวอื่นๆของ RaidenShogun เนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอไปทำอายาโตะก่อนแล้ว เจอกันนะครับ